ก่อนที่จะมีคนช่วยแพ็คก็ทำมาก่อนไง ทำมาตั้งหลายปี มันจะไม่แพ็คเร็วมันเป็นไปไม่ได้ละ มันอยู่ได้เนี่ย บรรยากาศที่คุ้นเคยเขาบอก
ที่มัน
ใช่เลยใช่เลย
เออ ใส่นี้ให้พี่ เสร็จแล้วเอา เรื่องไว้ก่อน ทำ
แม่นั่งอยู่ห้องแพ็คเหรอ ใช่ตึกของค่ะ ขายอะไรบ้างครับตึกนี้มีของเล่น
อะไร ถึงคิ้วเป็นตะกร้านี้ก็ได้ค่ะ
ตึกนี้มีของเล่น มี หลายอย่าง
ตะกร้าสีเหลืองก็ได้สาม
ของเล่นเพิ่งแพ็คเสร็จของไปแล้วรอบนึง
แบบนี้มีสองอันแล้ว น้ำแร่ เข้าไปแล้วนะ
นึกว่าสาวจีนอยู่ในโรงงานเหรอถ้าไม่พูดไทย เลยเหรอ แล้วเป็นโรงงานนรก หนูอยู่บ้านไหนจ้าป้าไม่เคยเห็น
นี่ตึกแถว
หนูอยู่ตึกแถวเช่าเอาไว้ที่หนึ่งค่ะมันไม่พอแต่ตอนนี้ที่ไหนก็ไม่พอ
ที่ไหนก็ล็อก
ไหวปะ
ที่ไหนก็รกงง ที่หลังมาลัยบ้านนี้ไหม
ได้ค่ะ
จัดยังไงอะ
ครับ เรามีโต๊ะไง
ข้างบนไหม ชั้นสอง
โต๊ะขาวเนี่ยกลางเลย
เพราะว่า
หนู
กลางเลยเหรอ
เนาะ
ฮะ
เพราะว่าหนูจะได้เคลียร์ของจากบ้านนั้นแล้วของหนูก็คือเป็นของหนูแล้วอะ
ข้างบน
เพราะว่าหนูไม่งั้นบ้านหนูก็ไม่เสร็จสักทีอะ มีความเห็นว่าไง
อะไรนะฮะ
มีความเห็น
ว่า จะไม่ไรที่นู่นใช่ไหม
อ่ะพี่เก่งปัตตะกร้า
อ่ะ
เราใช้งานเจ้าบ่าวหนักไปปะวะพุทธ เราใช้งานว่าที่เจ้าบ่าวหนักไปปะ
ไหวอยู่ หรือเปล่า
บิวเอายาให้ได้ไหม พี่ไม่เป็น
บ้านนู้นเรียบร้อยแล้วเหรอ
เรียบร้อยแล้วหนึ่ง พี่ไม่เป็นอ่ะพี่
มีเธอใครใครไม่รู้
มีเธอกับได
อ๋อเออ
ไอ้บิวก็ตามไหม ดูละลาบละล้วงไปปะคะ
อืมต้องบอกนี่นะ
ก็พี่เก่งมันจะออกไปทำอะไรไม่รู้อ่ะ
ไล่ยุงค่ะข้างหน้ามียุง
ชอบไปดูแต่ใครก็ไม่รู้นอกบ้านมันเป็นอะไรเนี่ยฮะเลยอ่ะ
ติดใจแค่
ไปแอบมองใครหน้าบ้านเอ่ย
ดูหนุ่มลงพิมพ์
ก็ต้องมีบ้าง
หนุ่มลงพิมพ์อยู่
เขาปิดแล้วเนาะ หรือว่าไปอ่อยมิจฉาหยุดจี้ฉันสิจี้ฉัน
ไม่หนูเมื่อไหร่นะที่มันมาคอยเป่าหู โดน
อยากโดนจี้ไง
อยากโดนจี้ใครอยากโดนจี้
อยากโดนจี้เหรอ ค่ะ
พร้อมสอนงานทุกอย่าง
พร้อมไหมนะคะ
พร้อมสอนงานอย่างแล้วก็ยำด้วยเป็นคนยำคิดย้ำทำ
พร้อมสอนงานทุกอย่าง
หมดยัง
ทุกคนไปหมดยังอ่ะ หมดแล้วมั้ง ใบหนูหมดแล้วใช่ปะ
อันนี้สี่
ใช่ปะ
แล้วถามใคร
ใช่ไหมถามคนดูคนดูช่วยได้ น่าจะหมดแล้ว เออมาสี่มา ไม่ค่อยได้ขายเพราะว่ายุ่ง พี่จุ๋มอาการเป็นยังไงบ้าง จุ๋มอาการเป็นไปตามลูกชายเขาที่ขาหักอะค่ะ ตอนนี้หนูได้เสียค่ารักษาหมาตัวนั้นอีกเท่าไหร่50,000อย่างต่ำ
ตัวไหนขาหัก
อีกกองขาหัก
ตรงคือตัวไหนวะ
ยากละพี่นนท์ลูก
มัน
ยาก
ลำไย
เหมือนกันนะ
หน้ามันเหมือนกันหมดอะ
เอาเหรอ
พี่จุ๋มเป็นอะไรเป็นไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์
เติมน้ำเล็กเหรอ
A ค่ะ
เอาหมดเลยเอาเลยหยิบไปเลย
พี่พีเป็นไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ B
พี่ขอเติมน้ำเล็กข้างหนึ่ง
มีเธอเป็นไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์
วางเลย
A ได่น่าจะติดมีเธอเป็นไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ A
ไปใส่ปะ
แก้มบุ๋มรอดพี่นนท์เตรียมผิด
ห้า
มี
พี่เก่ง
ฮะ
ใกล้เคียงพี่นนท์
ทำเพิ่มเลย
ตอบครบเลยป่ะ
เอามาหมดปะ หมดมันหนักนะ
ห้าขาโทษที
ใส่ตะกร้า
พูดผิด
มันมีตะกร้าอยู่ข้างใน
โอเค
ห้า
ปู่เป็นและหรอ
สี่
เขาถาม
ใครเพื่อนเหรอถ้าเรียกอย่างนี้ใครหรือเปล่าอาจารย์หรือเปล่า อาจารย์อ้วนเนี่ย แน่เลย
แล้วเพื่อนมาช่วยแฮกวันหนึ่งแล้วหายไปเลยปะ
หายไปเลยอ้วน
หลักเข็ดหลาบเลยปะ
เจ็บเลย เคยเจอนี่อาจารย์เคยไป
ตอนงานวิ่ง
อ่า
สี่
สี่
หนูไม่มีเปิดปลายทางเลย พี่เก่งไม่ให้เปิดค่ะ ใช่ไหมพี่เก่ง
ไม่สะดวก
เห็นไหม มันขนหัวตั้งเกินนึกออกปะ